หาจุดเข้าได้แม่นยำขึ้น และไม่โดนลาก stop loss ถ้าได้รู้จักกับ Premium Zone กับ Discount Zone นะครับ มาดูกันว่ามันจะช่วยเราได้ยังไง ไปกันครับ มันคือโซนของแพงและของถูก ถ้าคุณเข้าใจจุดนี้ คุณจะสามารถ buy ในราคาที่มันถูกจริงๆ กับ sell ในราคาที่มันแพงจริงๆ เพื่อจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของเจ้าตลาดนะครับ Premium และ Discount คืออะไร Premium ก็คือ ของแพงนะครับ หรือโซนราคาที่มันสูง ส่วนใหญ่คนจะชอบแห่กันซื้อ และเจ้าตลาดจะเทขายตรงนั้นนะครับ ต่อมาเป็น Discount Zone หรือโซนของราคาถูกราคาต่ำ ตรงนั้นแหละคนส่วนใหญ่จะเริ่มกลัว แล้วเจ้าตลาดก็จะค่อยเก็บจากออเดอร์ของเรากว้านซื้อเรื่อยๆ เพื่อจะพุ่งขึ้นไปนะครับ หลักคิดง่ายๆก็คือให้เรา buy ในโซน Discount และให้เราไป sell ลงมาในโซน Premium นะครับ
ต่อมานะครับเราจะมาตั้งค่าเพื่อหาโซนนะครับ โดยการใช้ Fibo Retracement นะครับ เจ้าประจำเรานี่เลย ให้เพื่อนๆเข้าที่ tradingview นะครับ แล้วก็มาตรงเครื่องมือตรงนี้เลยที่หน้าตานี่ Fibo Retracement กดปุ๊บ ให้กด Fibo Retracement อันแรกนะครับ โดยที่เราจะตั้งค่ามันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปใช้งานจริง เราตั้งค่ามันก่อน ปึ้ง ตอนแรกที่ Fibo ที่เป็นของ tradingview มันจะหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับ ให้เราทำการ กดไปที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆติ๊กออกตามผมได้เลยนะ ก็คือ อันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8ก็จะเหลือค่าที่เป็น 0 0.5 ก็คือตรงกลางแล้วก็ 1 นะครับ มันจะได้หน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนสีตรง 1 ให้เป็นสีแดงนะครับ สีแดงก็คือ Premium Zone นั่นเอง สีเขียวก็คือ Discount Zone นะครับ ให้เรากดตกลงไปเลย ปึ่ง พอได้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับ ต่อมา เราจะใช้งานมันยังไงนะครับ อันนี้คือคู่ทองให้เราหา สวิงตัวอย่างแรกเลยนะครับ เอาเป็นฝั่ง sell ก่อน โดยที่เราจะหา lower high ก่อนนะครับ ว่า lower high ไหนที่สามารถเบรกกราฟและเกิด BOS ได้ ก็จะเป็นตรงบริเวณนี้นะครับ ก่อนที่กราฟจะวิ่งเบรกตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ มาตรงนี้เป็น lower high นะครับ ต่อมาเรารู้ว่า lower high เราก็ต้องหา lower low ก็คือจุดนี้ อันนี้คือ lower low มันนะครับ ต่อมาเราจะมาตี Fibo ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ก็คือให้เราตีที่ยอดของ lower high แบบนี้ แล้วก็ให้ Fibo เรานะครับมาบรรจบกับตรงที่เป็น lower low แบบนี้นะครับ อ่ะแค่นี้ก็เรียบร้อยในการหาฝั่ง sell เดี๋ยวเรามาดูของฝั่ง buy นะครับ ก็คือเหมือนเดิม เราต้องหา higher low กับ higher high นะครับ หาจุดที่กราฟสามารถ break higher high เดิมได้นะครับ อย่างเช่นตามตัวอย่างนี้ก็คือบริเวณนี้สวิงตรงนี้สามารถวิ่งขึ้นไป และ break higher high ตรงนี้ได้นะมันก็คือจะทำให้เกิด BOS ตรงนี้ แบบนี้นะครับ higher high higher low นะครับ พอกราฟเกิด BOS อย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ทำการกาง Fibo เลย โดยที่เราจะตีเหมือนเดิม ข้างบนลงข้างล่างนะครับ Higher high ไปหา higher low นะครับ แบบนี้ นี่คือการหาฝั่ง buy นะครับ เดี๋ยวจะมาดูวิธีการใช้งานในการเข้าเทรดจริงๆนะครับ ว่าทำยังไง วิธีใช้งานในการเข้าเทรดจริงนะครับทำยังไงของฝั่ง sell อันนี้คือเป็นกราฟที่เราตีไว้เมื่อกี้ใช่ไหมครับ พอเราตีกราฟเสร็จปุ๊บ คนที่เทรด AMC ก็จะหาแล้วว่าตรงไหนมี fair value gap บ้าง ตรงไหนเป็น order block บ้าง เป็น demand เป็น supply บ้างนะครับ ถ้าเป็นฝั่ง sell ก็จะหาฝั่งที่เป็น supply นะครับ ที่สามารถ break BOS ได้ ก็จะเป็นตรงนี้ ตี supply ให้มัน 1อ่ะ ตรงนี้มี fair value gap นะครับ เรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าโซนสีเขียวเนี่ยของ discount เราจะไม่เข้า sell เด็ดขาด ถ้าเราเข้า sell เราก็จะโดนกราฟลากแบบนี้นะครับ ให้เรามารอเข้าตรงโซนพรีเมียมบริเวณนี้สีแดง และตรงนั้นที่เราหา fair value gap กับ supply ก็อยู่ในโซนที่เป็นพรีเมียมคือสามารถใช้งานได้นะครับ โซนแรกที่กราฟวิ่งขึ้นมาชนก็คือเป็น fair value gap นะครับ เราก็สามารถเข้าออเดอร์ตรงนี้ได้ เราก็สามารถตั้ง sell limit หรือรอ confirm ใน time frame เล็กนะครับ ในการเข้าเทรดตรงนี้นะครับใช้ fair value gap ก่อนนะครับ เป็น1ต่อ2ประมาณนี้ก็เก็บกำไรตรงนี้ไปแล้วนะครับ 1 จุด แล้วกราฟเขาก็วิ่งขึ้นมาอีก บริเวณนี้ที่มันทะลุมันคือการเก็บ liquidity นะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่ามันคืออะไรก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลย ไปกันต่อนะครับกราฟวิ่งขึ้นมาชนโซนปุ๊บเกิดการเสียโครงสร้างเราก็จะเข้าเทรดบริเวณนี้ครับ ของ SMC ก็จะขึ้นมาเข้าออเดอร์ตรงนี้ SL เราจะตั้งไว้เหนือของสวิงที่มันทำการเบรกลงมาทะลุตรงนี้ได้นะครับ TP เราเอาแบบ1ต่อ2ก็ได้ หรือจะเก็บสวิงนี้ก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ แค่นี้เราก็เข้าเทรดฝั่ง sell ได้ ของที่แพงเพื่อเราจะขายนะครับ ได้ของที่ดีแบบเจ้าตลาดเลย ต่อมาเรามาดูการเทรดฝั่ง buy กันนะครับ นี่คือกราฟฝั่ง buy ที่เราตีไปตอนแรกนะครับ เหมือนเดิมก็คือ พอเราตีโซนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็มาหาว่าตรงไหนมี fair value gap ตรงไหนที่มี demand ที่สามารถทำลาย higher high ก่อนหน้าได้ และตรงไหนเกิดแท่ง imbalance ที่เกิดจากการสร้าง fair value gap นะครับ ก็จะเป็นบริเวณตรงนี้นะครับให้เราทำการ ตี demand ได้อย่างแรกก่อน เราตี demand ไว้แล้วปุ๊บ ต่อมาเราตี fair value gap นะครับ คือตรงนี้เกิดแท่ง imbalance นะครับ ใครที่งงว่า FVG หรือ fair value gap คืออะไร ผมมีทำคลิปสอนไว้นะครับ คือคลิปนี้ สามารถไปดูกันได้นะครับ มีวิธีการเข้าเทรด วิธีการแนวคิดในการหาทั้งหมดนะครับ กลับมาเรื่องของเราต่อ ตอนนี้ให้เราทำการ ตี fair value gap ตรงนี้นะครับ ถ้าเราตีโซนแล้วโซนนั้นมันอยู่ในโซนของ ถูกนะครับ หรือโซน discount แล้วก็สามารถใช้ fair value gap ตรงนี้หรือ demand ตรงนี้ในการเข้าเทรดได้ เพราะบางครั้ง ถ้ามันอยู่สูงเกินไป แบบบริเวณตรงนี้ มันอาจจะทะลุลงมาได้นะครับ แบบนี้เลย มันก็ช่วยทำให้เรา buy ได้ในราคาที่มันถูกจริงๆนะครับ เพราะบางคนอาจจะ buy ตรงนี้ก็ได้ เห็นมีแท่งเขียวขึ้นมานะครับ ก็กด buy นี้ก็อาจจะโดนลากลงมาตรง ในโซนของ discount ก่อนที่เขาจะปรับตัวขึ้นไปแบบนี้ ถ้าเราเข้าเทรดตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ อาจจะตั้ง buy limit ไว้ก็ได้ หรือจะเข้าออเดอร์รอให้กราฟวิ่งเข้ามาชนโซนก่อน เกิดการเสียโครงสร้างแล้วก็ buy ขึ้นไปนะครับ SL เราก็ อาจจะตั้งไว้ต่ำกว่า higher low ก่อนหน้าก็ได้แบบนี้ แล้วก็ TP ก็เก็บ swing higher high ล่าสุดก็ได้แบบนี้ แค่นี้เราก็ได้ของที่อยู่ในราคาที่ถูกแบบเจ้าตลาดแล้วนะครับ ในการที่เราจะ buy ขึ้นไป
สรุปกันง่ายๆนะครับเพื่อนๆ ให้เรา buy ในโซนที่เป็น discount และให้ sell ในโซนที่เป็น Premium นะครับ ให้เราเช็คดีๆว่าตอนนั้นอ่ะมันเป็นโซน Premium ที่เราจะ sell จริงๆ หรือเปล่า หรือถ้าเป็นฝั่ง buy มันเป็นโซน discount จริงๆ หรือเปล่า ถ้าเป็นฝั่ง buy นะครับ บางครั้งเราอาจจะเห็นว่า demand มันอยู่ในโซนที่เป็น Premium บางทีกราฟมันอาจจะทะลุลงมาหาโซน discount ก่อน แล้วค่อยปรับตัวขึ้นไปหา Premium นะครับ หรือเช่นเดียวกัน fair value gap ที่อยู่บนหัวหัวเลย อยู่ในโซนของ Premium เราก็จะไม่ทำการ buy ในโซนตรงที่เป็น Premium นะครับ ถึงจะรู้ว่ามันเป็น fair value gap ก็ตาม ก็จะช่วยทำให้เราไม่โดนลากและได้จุดที่ราคาดีนะครับ ฝั่ง sell ก็เช่นกัน กลับกันเลยก็คือ ถ้าเราเจอ fair value gap ในโซนที่เป็น discount เราก็จะไม่ใช้ตรงนั้น เราก็ใช้ fair value gap ที่เป็นโซน Premium หรือ supply ที่อยู่ในบริเวณที่เป็น discount
เราก็จะไม่ใช้บริเวณนั้นนะครับ เราก็จะไปใช้ตรงโซนที่เป็นโซนของพรีเมียมนะครับ เราก็จะได้ราคาที่เราจะขายได้แพงแบบเจ้าตลาดแล้วครับ และก่อนที่เราจะเข้าออเดอร์ให้รอสัญญาณ confirm ต่างๆก่อนให้มั่นใจนะครับ แค่นี้เราก็จะได้ไม่ต้องไปกด buy ในราคาที่มันแพง และกด sell ในราคาที่มันถูกนะครับ และอยากให้เพื่อนๆนำวิธีนี้ไปประยุกต์ใช้และไปลองปฏิบัติดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะเชื่อผม เพื่อทำการ backtest ว่าอันนี้แหละเราเข้าใจมันแล้วจริงๆ และใช้งานมันได้นะครับ และควรนำเอาวิธีนี้ไปใช้กับระบบอื่นๆของเพื่อนๆดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง ถ้าใครใช้อยู่ก็มาแชร์กันได้นะครับว่าเป็นยังไง มันดีจริงไหมกับการหา Premium และ Discount Zone นะครับ ผมมีแจก E-Book ระบบแนวคิดการเทรด SMC ไปให้ด้วยนะครับ มาใน LINE @jdaytrading นะครับ วันนี้ JD ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ